ลิงทามารินหัวปุยฝ้ายขุมทรัพย์แห่งป่าโคลอมเบีย ลิงทามารินหัวฝ้าย เป็นลิงขนาดเล็กหายากที่พบได้เฉพาะในพื้นที่เล็กๆ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโคลอมเบีย พวกน้องอาศัยอยู่บนยอดไม้ในป่าฝนเขตร้อน ตัวโตเต็มวัยมีความยาวลำตัวเฉลี่ยประมาณ 23 เซนติเมตร และมีหางยาวถึง 25 เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าลำตัว น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 420 กรัม พวกน้องว่องไวและเบาราวขนนก แหล่งที่อยู่อาศัยของน้องจะอยู่ระหว่างแม่น้ำมักดาเลนาและอาตาโต โดยมีอุทยานแห่งชาติพารามินโลเป็นพื้นที่ป่าผืนสุดท้ายที่ยังคงความสมบูรณ์ ลิงทามารินหัวปุยฝ้ายใช้ชีวิตในกลุ่มครอบครัวเล็กๆ ปีนป่ายตามกิ่งไม้ กินผลไม้ แมลง และบางครั้งเลียน้ำค้างจากใบไม้แทนการลงไปเสี่ยงภัยใกล้แหล่งน้ำ ด้วยขนสีขาวฟูรอบศีรษะคล้ายทรงผมอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ลิงชนิดนี้ไม่เพียงแค่โดดเด่น แต่ยังเป็นตัวแทนของระบบนิเวศที่เปราะบาง การรักษาถิ่นที่อยู่ของน้องคือการรักษาสมดุลของผืนป่าทั้งผืนให้คงอยู่ตลอดไป